สวัสดีครับทุกคน วันนี้ฝรั่งกับคนไทยมาที่สวนอีก คนไทยสตาร์ทปลูกผักคะน้า ฮัลโหลคนไทย
สวัสดีจ้ะทุกคน <laughs> คนไทยไปปลูกเบี้ยผักคะน้าจ้ะ เบี้ยน้อยๆจ้ะปลูกต้นน้อยๆ
ปลูกผักคะน้าแล้ว
อย่า
ทุกคน อันนี้เป็นผักคะน้าเล็กๆแต่เมียปลูก คนไทยปลูก จัก ปลูกแบบนี้
ปลูกต้นน้อยๆจ้ะทุกคนต้องปลูกเบี้ยน้อยๆนี่มันต้องงามจ้ะที่หลัง มันต้องบ่เหี่ยว ปลูกเบี้ยน้อยๆต้นซ้ำเนี่ยจ้ะ มาปลูกเลยจ้ะ เคลียร์ดินแล้วก็ยัดลงไปเลย นี่นะสิอัปเดตให้เบิ่งว่ามันสิงามซ้ำใด
<laughs> คนไทย
ใส่ปลูกงามอยู่แล้วผักเนาะ
Ja ได้ปลูกเอวผัก
อันนี้ผักคะน้า
แต่ใช้เวลาทำ
ก็นั่งปลูกไปเรื่อยๆเนี่ย อันนี้อากาศไม่ร้อนสบาย
สบายสบายวันนี้อากาศ
เดี๋ยวถ้าปลูกแล้วต้องปิดด้วยนะเนี่ยไม่งั้นนกกิน
Ja
นกมันชอบมากิน
ปลูกตัดปิดแต่นกมากิน
นกพิราบชอบมากิน เนาะ
ทุกคน คนไทยปลูกทุกปี แต่ฝรั่งกินทุกปีผักคะน้าสวยสวยทีหลัง
<laughs> ฝรั่ง
ฝรั่งกินผักคะน้ากับหมูกรอบ ผักคะน้าผัด
น้ำมันหอย
น้ำมันหอยอย่าวอลคนไทย
ฝรั่งชอบไหม
อย่าวอล
บักซิดา
ชอบกินแบบนี้ฝรั่ง
ฝรั่งชอบกินแต่ฝรั่งไม่ช่วยคนไทยปลูกเลย
โอ้ผมไม่ได้ทำ
มีแต่คนไทยนั่งปลูกคนเดียวจะปวดขาหมดแล้วเนี่ย ทำถนนนั่งให้คนไทยก็เล็กๆเอาเก้าอี้มานั่งไม่ได้
คนไทยเป็นแบบนี้
ตลอดนะ
คุณปลูกฝรั่งกิน
โอ้ ถูกชอบใจหัวเราะ ต้องให้ฝรั่งปลูกให้คนไทยกินบ้างสิ
บอ
ทำไม
คนไทยปลูกฝรั่งกิน แต่มาชื่อผักคะน้าไทย
ทีหลังก็ ฝรั่งปลูกผักคะน้าฝรั่งให้คนไทยกินด้วยสิ ปลูกไปเรื่อยๆจนเสร็จหมดนั่นแหละ
ไอ้ยปลูกใช้เวลา
ใช้เวลาปลูกอยู่แล้ว เนาะ
ทุกคน เอ็นมาคนไทยปลูกผักคะน้า คนไทยเป็นเก่งเก่ง
<laughs> ย่องย่องเข้าไป
กับปลูกตักมาทุกอย่างสวย
เออ
ฝรั่งปลูกไม่มาอะไร
มาทุกอย่างขี้เหร่ละ
อย่ามาขึ้นมารู้
<laughs> ไม่ขึ้นนะ
ผมไปยาหลายหลายครั้งไม่ขึ้น สักอย่าง
ทำไมคนไทยปลูกขึ้นน่ะ
นั่นแต่นี้คนไทยทำเอง แต่ใช้เวลานานๆ ทุกคน คนไทยปลูกที่นี่ก่อน ผักคะน้า กับผักกาดขาว ตอนนี้ทำออกผักคะน้าทำปลูกที่แถวอันใหญ่ คนไทย
เนี่ย
ทำออกเก็บ ไปเปลี่ยนปลูกที่นู่น
เนี่ย
อันนี้เป็นเอ็กซ์ตร้า แถวที่ปลูกก่อน แต่ก็ขึ้นทำออกปลูกตั้งทั่วๆ โอ้คนไทยเงียบเงียบไปเนี่ยทำงานอันเดียวคนไทย
มาทำงานคนไทยไม่มีเวลาพูดกับฝรั่ง
<laughs>
ฝรั่งพูดคนเดียวพอ
อย่าฝรั่งคุยมาคนเดียว เร็ว
โอ้จะมาเร่งเร็วๆ ต้องมาเร่งเลย ให้ทำเองได้
อากาศเป็นดีวันนี้ เอาฝนตกแต่ไม่ฝนตกฮะ
รู้อันนี้อะไรเฟียสิบเลยอะไร
ทำเร็วเสียกระพุดทิ้ง
เป็นเยอะๆเต็มไปหมดเลย
มาดู
เป็นผักกาดฉ่อยก็ไม่รู้ <laughs> ฮ่าฮ่ากดทิ้งหมดเลย
<laughs> คนไทย
ดึงทิ้งหมดเลย ถ้าผักกาดฉ่อยไม่ขึ้น ขึ้นมาอีกก็ดึงทิ้งขึ้นมาอีกก็ดึงทิ้ง ฮ่าฮ่าฮ่า อีคิดเป็นหญ้า
ทุกคน คนไทยปลูกเสร็จแล้วตอนนี้ให้น้ำด้วย เยอะขนาดนี้ฮะ หนึ่งแถวยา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 ว ให้น้ำผักกันใหม่
น้ำที่เราปลูกใหม่ เดี๋ยวก็มันสวยเห็นไหมเนี่ยปลูกเล็กๆกันจะได้เป็นสวย
อย่าปลูกเล็กๆแต่เป็นสวยทีหลัง
ไม่ปลูกต้นอันใหญ่แล้วปลูกต้นเล็กๆ
เสร็จแล้วทุกคน ตอนนี้สตาร์ทปิดกันบนด้วยมาให้นกกิน ทุกคน อันนี้เป็นสองแถวคนไทยปลูกแล้ว ผักคะน้ากับสลัด กับคนเยอรมันเขาชื่อเรดิชสีแดง เฮียไปขึ้นแล้วทุกคน ขึ้นสวยขนาดนี้ ปลูกอันนี้แครอทด้วยปลูกอันนี้ผักด้วยนู่นอะไรช่วย
ยังไงเลยดิขึ้นสวยๆ
ตอนนี้คนไทยให้น้ำ
นี่เด็กๆขึ้นสวยๆ
สวยขนาดนี้ไหม
สวยนะที่ปลูกวันนั้น
อย่าปลูกแล้ว
ขึ้นสวยด้วย
ตอนนี้คนไทยให้น้ำ ไม่รู้ฝนตกไหมฝนตก อันนี้ทุกคนคนไทยปลูกสลัดของเขา ขึ้นแล้วสวยไหม แต่อันนี้คนไทยปลูกผักบุ้ง ผักบุ้งขึ้นแล้ว
ผักบุ้งก็ขึ้นแล้ว
นิดเดียวการปลูกเยอะพี่นี่
อันนี้ปลูกนิดเดียว <laughs> เดี๋ยวค่อยปลูกใหม่
ปลูกกันใหม่ได้ทีหลัง
เนี่ย
อันนี้ให้น้ำด้วยสลัดสลัดสวยไหมสลัด ทุกคน
สลัดขึ้นสวยเนาะ
อย่าสลัดเป็นสวย
สลัดก็เลยเด็กขึ้นสวย
ใหญ่ขนาดนี้สลัดของคนไทย
อย่า คนไทยปลูกเก่ง
คนไทยปลูกฮะ ได้กินแล้วคนไทย
ไม่ได้กินอะไรเพิ่งเล็กๆเองฝรั่ง
เป็นใหญ่แล้ว
อย่าให้มันกอใหญ่ๆก่อน
ตอนนี้คนไทยปลูก ผักคะน้าอีกหนึ่งแถว ทุกคน ปลูกข้างใน ดันปิดนกไม่กิน คนไทย ฝรั่งขโมยสลัดของคุณ
โอ้ยยังเล็กๆอยู่ไม่ได้
<laughs> คนไทยเปล่งเสียงดัง <laughs> ทุกคน คนไทยเปล่งเสียงดัง
อย่าไม่ให้ ยังไม่ใหญ่เลยให้มันใหญ่ก่อนสิค่อยกิน
โอ้ไอ้คนเป็นใหญ่ก่อน <laughs> ฝรั่งทำวันนี้ไหม ให้เต็งขึ้น อันใหญ่ไหม
ข้างบักแตงข้างบักแตงทุกคน
อย่าปลูกแตงที่ล่างข้างล่างได้เข้าขึ้นไปข้างบน ดีไหมทุกคน แบบนั้นใหญ่ <laughs>
นี่เอาไว้แตงวิ่ง ไว้แตงขึ้นข้างบน
ไว้แตงขึ้นข้างบนอย่าบนคนไทย
ดีอะ
ดีมากๆ ทุกคน แดดไทยแล้ว ช้าๆสตาร์ทเป็นมิตรทุกอย่าง วันนี้ฝนตกไหมไม่ฝนตกไม่รู้เรื่อง แต่เป็นยาก คนไทย
ไม่มีแดดเลย
ไม่มีแดด
ฝนจะตกแล้วนะ
Ja เป็นมิตรแล้ว
ฝนจะตกแล้วเดี๋ยวกลับบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้วเก็บของแล้วคนไทย
เก็บของก่อน
เก็บคน เก็บทุกอย่างก่อน
ฝรั่งเก็บของเร็วๆฝนจะตกแล้ว
Ja ก็สตาร์ทฝนตกครับคนไทย
เป็นมืดๆแล้ว เป็นมืด
50 50วันนี้ฝนตก
โอ้ไม่รู้แหละมันมืดๆแล้วฝนจะตกแล้ว อากาศบ่ดีทุกคนมื้อนี้อากาศฝนที่ตก ตอนเช้าลงเม็ดน้อยๆเนาะ
ลงแดดนิดเดียว ja ฝนตกนิดเดียวลงเช้า
ตอนเช้าฝนตกนิดเดียวแล้ว โอ้ฝนตกแล้ว
กลับบ้าน
ฝนลงเม็ดแล้วฝรั่ง
ฝนตกแล้ว
เก็บของเร็วๆกลับบ้าน
เก็บเร็ววิ่ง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 อันนี้เป็นพริกคนไทยกับมะเขือของคนไทย ก็ไว้กันในที่บ้าน
อันนี้เป็นเบี้ยพริกของคนไทยจ้ะ อีกประมาณจัก2 อาทิตย์แต่ว่าจังสิลงจ้ะอากาศยังเป็นเย็นๆอยู่จ้ะ อย่ามันตายอันนี้ก็บักเขือจ้ะเบี้ยบักเขือเบี้ยพริกงามๆจ้ะทุกคนมองเนี่ย
Ja ใหญ่ขนาดไหม
ใหญ่ขนาดนี้ฮะ
Ja ใหญ่ขนาดนี้
สวยด้วย อันนี้เป็นโหระพาทุกคนโหระพา มันก็โหระพาไทยนั่นแหละฝรั่งโหระพาฝรั่งมีไหม
นี่
เฮ้ยมีแต่ใบซิลิกุมใบ
อันนี้เป็นมะเขือเทศของฝรั่ง
มะเขือเทศฝรั่ง
อันนี้เป็น ปาปริก้าของฝรั่ง
ปาปริก้า
อันนี้เป็น
ไวส์โครน
ผักกาดสีขาวเป็นอะไร
ยะผักกาดหัวผักกาดนั่นแหละเอ้ยผักกาดนั่นแหละ
ผักกาด
เอ้ยใช่ <laughs> ลืมกะหล่ำปี
กะหล่ำปลีอันใหญ่
ยากะหล่ำปียะ
สีขาว
มะเขืองามๆทุกคน
ทุกคน มะเขือของคนสวยขนาดนี้
สวยเนาะ
ผมพริกเป็นสูงขนาดนี้ไหม
ส่วนอันนี้กับเบี้ยบักเขือเทศคือกันจ้ะบักเขือเทศกับปาปริก้าจ้ะ
Ja มะเขือเทศของฝรั่ง
โอ้คนไทยกินไม่ได้เหรอฝรั่ง อะไรอะไรก็ของฝรั่งเบิดเลยทุกคน
No เนี่ยนี่เป็นคนไทยนี่เป็นฝรั่ง เป็นแบบนี้
โอ้พริกอันเดียวเนาะของฝรั่งไอของคนไทย
<laughs> คนไทย
อันนี้อีก ส่วนอันมะเขือเทศอันนี้แม่ย่ามาให้เมื่อวานต้นหนึ่งจ้ะมะเขือเทศอันหน่วยใหญ่ อันนั้นกับเปปเปอโรนี่จ้ะทุกคนพริกชี้ฟ้าทุกคนก็สิขึ้นบ่ขึ้นดอก มีอยู่สองต้นใบมันเริ่มเป็นไอ้ เคลื่อนอีหยังจ้ะทุกคนเนี่ยใบมันเป็นเชื้อราบ่จ้ะ มันเป็นอีหยังจ้ะ
เป็นหนาว
ไม่รู้ <laughs> ฝรั่งปิดประตูแล้วกลับบ้านฝนมาฝนจะมาแล้วหน่อยลมโอ้ยลมแข็งแรงมากเลย
ลงมาเร็วทุกคน
อย่าลมมาแล้วด้วยเร็วๆกลับบ้านแล้ว รีบล็อกประตูได้กลับบ้าน
สวัสดีครับทุกคน พลังกลับมาแล้ว สตาร์ทลมแข็งแรง การสตาร์ทเป็นมืดเร็ว
เป็นมืดแล้วฝรั่งกลับบ้านไป
กลับบ้านเร็ว ลมแข็งแรงคนไทยเร็ว
ไปเร็วๆฝรั่งโอ้ยลมแล้วนะ
เพราะว่าตกไม้ ต้นไม้เร็วฟุบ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 
ไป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 บ้านลมแข็งแรงมากๆเลยเนี่ย
ไปบ้านไปบ้านไปบ้าน